ครับผมสวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูแลรถตู้นะครับ มาด้วยอาการนะครับสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ สตาร์ทเครื่องยนต์ไม่ติดนะครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์ปัญหาแล้วนะครับ สาเหตุน่าจะเกิดจากนะครับ ไม่มีกระแสไฟมาเลี้ยง EDU นะครับ ตอนนี้เรามาเช็คดูก่อนนะครับ ว่าไฟมาเลี้ยง EDU หรือเปล่านะครับ ตอนนี้เรากำลังจะถอดนะครับ ถอดกล่อง EDU นะครับสำหรับรถตู้นะครับ จะอยู่ด้าน เบาะหลังคนขับนะครับ เรากำลังถอดนะครับ รอสักครู่ครับ โอเคนะครับ ตอนนี้เราได้ยกตัว EDU ขึ้นมาแล้วนะครับ เราจะทำการถอดปลั๊กไฟนะครับ แล้วก็เช็คดูไฟเส้นสีดำนะครับ ที่เป็นกระแสไฟมาเลี้ยง EDU นะครับ จะมีไฟ 12 โวลต์มาหรือเปล่านะครับ เราใช้หลอด test lamp นะครับทำการเช็คนะครับ ตอนนี้นะครับเรา test แล้วนะครับ เปิดกุญแจตำแหน่ง on แล้วนะครับ ไม่มีกระแสไฟมาเลี้ยง EDU นะครับ สาเหตุนะครับ ตัวนี้น่าจะเกิดจากนะครับ กล่องรีเลย์นะครับ กล่องฟิวส์ ของ EFI นะครับ น่าจะมีปัญหานะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอดออกนะครับ แล้วรับทำการเปลี่ยนดูนะครับ เรากำลังทำการถอดนะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเอาตัวใหม่นะครับ ใส่เข้าไปนะครับ หลังจากที่เราถอดออกเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็จะเอาตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่ที่เราเตรียมไว้นะครับ มาเสียบนะครับ สำหรับกล่อง รีเลย์นะครับ จะมีด้วยกัน3ปลั๊กนะครับ ทำการเสียบอยู่นะครับโอเคนะครับ เสียบเรียบร้อยนะครับ เรามาตรวจสอบกันอีกครั้งครับ ว่าจะมีกระแสไฟ 12 โวลต์มาเลี้ยงกล่อง EDU หรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ เมื่อกี้สายดินไม่แน่นนะครับ โอเคนะครับ ตอนนี้มีไฟมาเรียบร้อยนะครับ เราเสียบปลั๊กเข้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็เช็คไฟดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มีกระแสไฟมานะครับ เราจะมาลองสตาร์ทกันดูครับ เครื่องยนต์ติดหรือเปล่านะครับ เครื่องดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ขอฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับ ที่กำลังเจอปัญหาแบบผมอยู่นะครับ ก็ลองเอา เคสนี้ไปใช้ดูนะครับ เผื่อจะมีประโยชน์กับพี่ๆนะครับ สำหรับผมช่างนงนะครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม